เอาละครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมบล็อกใน จี เอช นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวสคริปต์นะครับ เป็นสคริปต์ตัวใหม่นั่นเองนะครับ ของ แบบปลูกผักนั่นเองนะครับ ผมก็โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็มันจะมีวางให้เลยนะครับเออไม่ใช่กดผิดนะครับ มันจะมีวางให้เลยนะครับ ก็มีอยู่ตรง ตรงนี้นะครับก็คือ auto วางกับ auto ขายเอ auto auto เก็บนะครับ มี auto เก็บแล้วก็ auto ขาย แล้วก็มี ของน้ำผึ้งด้วยนะครับ ก็มี auto buy event นะครับ shop นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะซึ่งพี่ก็ไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวพี่พี่ขายให้ดูก่อนแล้วกันนะ ว่ามัน auto เก็บ auto ขายจริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ มันจะเป็น auto วางให้นะครับ auto นี่นะครับ ก็มันจะขึ้นประมาณนี้เลย มันจะวางให้แล้วมันก็จะเก็บผลให้เองนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แต่เราต้องมาอยู่ใกล้นะครับ มันเก็บให้ประมาณนี้เลยนะครับสคริปต์ประมาณนี้เนาะแต่ส่วนน้ำผึ้งพี่ไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ ก็ สคริปต์ประมาณนี้นะครับผม